ยิ่งใหญ่นะดูเลย อันนี้ สิไปบินกระด้งอยู่ได้ล่ะป่านกระหั่งแท้ล่ะกระด้งนะ งานปีนี้ยิ่งใหญ่ งานใหญ่นะ2 วันเลย กลุ่มคนแก่ อันนี้ ตัง โอ้เยอะเลย เอาบ๊ายบายหน่อยค่ะเด็กๆค่ะเตรียมตัวขึ้นเวทีเหรอ เตรียมตัวขึ้นเวทีเหรอคะ บ๊ายบาย อ้อครัวฮัทเด้อ อันนี้คนแก่มาขึ้นเวที